สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่กับอีเวนต์คิริโตะคุงนะครับผม คิริโตะคุง <laughs> ครับผมก็ประมาณนั้นแหละก็ ผมได้เติมมา3,900แล้วนะครับ ก็เป็นจำนวน 3,000 บาทนะครับทุกคนได้ของตังแม่ไปละโอเค ไปดูกันนะครับ
ผมจะเอา skin นี้เลยนะ เฮีย3,000กู อย่างเยอะ ไป ต้องได้แล้วครับ ติดคี โคตรสวย เอ้ยเดี๋ยว เราต้องไปเคลียร์ไอ้นี่ก่อนดิ กดต่อ ปั๊บ คี1,300เค โคตรเยอะ ติดคีปะโอ้โห ไม่ติดหรอ1,000เดียวเอง กดฮะกดต่อครับ คีไว้ น้อยอ่ะ อุ้ยติดคี1,200ครับ คีต้องมาแล้ว1,100 1,100กดเรื่อยๆ1,300กดอีกครับ 1,100ไม่มีแบบครั้งเดียวตายเลยปะ อ๋อมันมีถึง18,000ด้วย นะครับ โอเค แค่ขีละพัน เออคีดิ โคตรเปลืองอ่ะอีเวนต์เนี่ย1,100ครับ ติดแล้ว1,100 เชี่ยแม่งเหลือ500กูบอกเลยว่าเดี๋ยวเนี่ย โอ้โห ต้องเติมอีก 4,000พอดี ดูนี่ครับว่ามันจะได้ปะ500ครับ เติมไป โอ้ ติดปะโอ้ได้ทีละ100เหี้ย ติดไหมฮะ โคตรน้อยอ่ะ เดี๋ยว ต้องไปรับปะ ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ ใช่ ต้องไปรับ ลืมเลยทุกคนอย่าลืมตรงนี้นะ เนี่ย ฉีครับเร็วๆนะ กดแบบดิจิตอลเลย เนี่ยอย่าลืมนะครับทุกคนมันคุ้มด้วยนะ เนี่ยเห็นปะได้ละ แค่แล้วกูไปสุ่มรัวๆทุกคนโอ้โห โอเคครับได้แล้วฮะ ก็ โคตรสวย
戦うんじゃない。
ได้แล้วครับผมทุกคน
勝つんだ。
ก็ไม่แนะนำไม่ต้องเอานะครับถ้าไม่มีตังค์ นะครับผมสุ่มให้ดูแล้วนะ โคตรเยอะ เยอะเกิน